นี้ไปพูดคุยกับน้องเอ็มน้องอู๋กันดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่หนึ่งค่ะ
จ้า
สวัสดีครับ
วันหยุดเดี๋ยวเราไปสอยดาวกันไหมคะคุณหนู
อุ้ยพี่สอยจนเบื่อแล้วเมื่อก่อนตอนสมัยพี่เรียนมหาลัยพี่สอยดาวคณะมาแล้ว
สนใจไหมคะ ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่คนละดาวกัน
คนละแบบกันแต่เราก็ตั้งใจฟังว่าคุณไปทำมาที่ไหนนะคะ
พูดเหมือนหล่อเนาะพูดเหมือนหล่อมากสอยดาวคณะ
โอ้ยผมอดีตเรียนคณะนะครับพี่หนึ่ง
โอ้โห
ก็ได้ค่ะ
เอาเท่านี้เองเหรอ
<laughs> ไม่มีแผ่ว
โอ้ยนึกว่าจะชื่นชมเย็นยอกันซะหน่อยนะครับวันนี้ชวนดูข่าวบันเทิงของเราด้วยนะฮะเรื่องราวของคุณบีมศรัณยูหรือว่าบีมพลังใบเนี่ยมันยังไม่จบนะเพราะว่า
อืม ค่ะ
คุณกายแล้วก็คุณฮารุเนี่ยเขาบอกว่าคุณกายเนี่ยออกมาบอกว่าคุณบีมเนี่ยมีการมาปรึกษาก่อนจะแบบไปเคี้ยวใบกระท่อมทำคอนเทนต์อ่ะซึ่งตอนนี้เขาก็เหมือนแบบมีเขาเรียกว่าอะไรได้รับโทษใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
มีการตัดสินออกมานะครับผมเดี๋ยวรายละเอียดติดตามกันใน Pop News Daily กันแบบเต็มๆครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชม
กายฮารุสายตรงบีมศรัณยูหลังกระแสดราม่าบีมพลังใบ เต้กันตนารับเสียเงินค่าศัลยกรรมนับล้านไม่เกินจริง มันมีพิมพ์ดาวปิดฉากชีวิตคู่เหลือเพียงพี่น้องที่ดีต่อกัน ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
วีฟิตน้ำนมข้าวกล้องงอก 7 ชนิด ดื่มทุกวันดีทุกวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเช้านี้ Pop News Daily มาแล้วนะคะอยู่กับเราทั้งสองคน Aim Satida แล้วก็คุณอู๋ธีรยุทธค่ะเจอแป๊บเดียววันนี้วันศุกร์แล้วนะแล้วก็เป็นวันศุกร์ที่เราเห็นยอดผู้ติดเชื้อโควิด
ครับ ใช่
-19 ค่อนข้างจะสูงตกใจ
แอบเป็นทุกข์เลย
แอบเป็นห่วงเหมือนกัน
เพราะว่าตอนแรกเราก็ติดตามจริงๆเราตามทุกวันนะครับแต่ก็คิดว่าเราก็ต้องอยู่กับตัวเลขเหล่านี้ให้ได้คืออย่างน้อยๆเนี่ยพอทราบตัวเลขจะได้รู้สถานการณ์จริงๆว่าเป็นยังไงปรากฏวันนี้เนี่ยเฉพาะRT-PCR
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหม 9,909 รายสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับแล้วก็ยอดตัวเลขผู้เสียชีวิตวันนี้ก็คือ
ค่ะ
22 รายนะครับถ้าบวกรวมกับ
อืม
ATK ก็หมื่นกว่าเหมือนกันวันนี้
ใช่อย่างช่วงก่อนหน้านี้รายการของเราก็จะมีการอัปเดตมาทุกวันแต่อย่างที่คุณหนูบอกพอผ่านมาเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเราอาจจะไปโฟกัสที่ตัวเลขมากนักไม่ได้แต่เราก็ต้องดูทิศทางแหละ
ครับ
ว่าตอนนี้มันลงหรือว่ามันขึ้นเราจะได้ระมัดระวังตัวแล้วก็ปรับตัวได้ทันนะคะก็ที่สำคัญตอนนี้อย่าเพิ่งการ์ดตกกันค่ะ
ครับผมภาวนาขอให้มันลงเร็วๆก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ทีนี้มาดูเรื่องราวของคุณบีมศรัณยูนะฮะหรือว่าบีมพลังใบนั่นเองนะครับโอ้โหโดนโซเชียลจวกหนักจริงๆก็ต้อง
อืม
พูดแบบนี้เพราะว่ามันมี ความไม่เหมาะสมเกิดขึ้นหรือเปล่านี่คือสิ่งที่ชาวเน็ตเขาตั้งคำถามคือเรื่องราวของใบกระท่อมเนี่ยอาจจะไม่ได้ผิดกฎหมายต่อไปนะครับแต่ทีนี้เขาก็เหมือนแบบมีคำแนะนำออกมาว่าสำหรับใครที่อยากจะเคี้ยวใบกระท่อมเนี่ยก็ไม่ควรเกินวันละ5ใบนะเพราะว่าอะไรที่มันพอดีน่าจะดีที่สุดนะครับปรากฏว่ามันก็มีคลิปออกมาหลายๆคลิปที่คุณบีมเขาก็ไปขับเรือบ้างหรือว่าขับขี่บนท้องถนนบ้างแล้วก็เซลฟี่ไปด้วย
อืม ค่ะ
ทีนี้หลายคนห่วงความปลอดภัยนะฮะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ย มีการเหมือนแบบยื่นฟ้องด้วยโดยอัยการนั่นเองนะครับ ก็บอกว่าผิดพรบการจราจรทางบกอะไรแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้เนี่ยคุณกายรัชชานนท์แล้วก็คุณฮารุเนี่ยก็ออกมาบอกว่าคุณบีมเนี่ยเขาก็มีมาถามนะถึงการเคี้ยวใบกระท่อม เพราะว่าคุณกายเนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็เคยเคี้ยวในกองถ่าย
อืมอืมอืมค่ะ
นะแต่ก็บอกว่าปกติแล้วพี่บีมเนี่ยก็เป็นคนที่มีพลังล้นเหลืออยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเซนซิทีฟด้วยก็คิดว่าคุณบีมเขาคงหนักเหมือนกัน เครียดอยู่เหมือนกันกับกระแสสังคมที่มันตีกลับมาแบบนี้นะฮะแล้วก็บอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คือก็คิดว่าพี่บีมน่าจะผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผิดตรงไหนก็คงจะต้อง
อืมอืม
เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายนั่นเองอ่ะฟังเสียงคุณกายฮารุซะหน่อย
รับผิด ค่ะ
ผมอะอยู่กองหนังกับพี่บีม แล้วผมอะเคี้ยวกระท่อมอยู่แล้ว เวลามันร้อน คือถ้าพี่หลายคนเคยถ่ายกับผมอะ ถามช่างไฟกันตนาได้เลยฮะ ใช่ผมเคี้ยวกระท่อมอยู่แล้วเพราะเวลาตีกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ผมพี่บีมเขาก็ถามผมว่าเออเคี้ยวแล้วมันเป็นยังไง ผมก็ถามว่าเออเคี้ยวแล้วมันไม่ร้อน ก็แค่นั้นเองครับ รู้ตัวอีกทีบีมพลังใบมาแล้ว <laughs> คือโทรไปหาพี่บีมว่าแบบเออแบบโอเคไหมเพราะว่าที่ผ่านมาโดนว่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมพี่บีมเขาก็บอกว่าเออก็ดีเหมือนกันมันก็เตือนสติเรานะแบบเออเราจะได้รู้ว่าขอบเขตของอะไรแบบการทำอะไรมันยังไงเขาก็หนักเพราะเขาเป็นคน sensitive มาก ถ้ารู้จักพี่บีมนะ คือภายนอกเขาดูเป็นแบบโห bad boy มาก แต่จริง ๆ เขาเป็นคน sensitive มากเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆเขาสามารถนั่งร้องไห้ได้เลยนะครับ ใช่ผมก็สงสารสงสารเหมือนกัน
คือพี่บีมอ่ะถ้าไม่เคี้ยวกระท่อมอ่ะ
เขาก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
คนโคตรแบบ energetic อยู่แล้วเป็นคนพลังเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนพอมีเคี้ยวกระท่อมเข้าไปอ่ะคนก็เลยคิดว่าอ๋อเคี้ยวกระท่อมแล้วเป็นแบบนี้แต่ถ้าคนรู้จักพี่บีมจริงๆค่ะรู้ชื่อว่าพี่บีเจอพี่บีมบ่อยมากพี่บีมเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ ฮะ ใช่
อื
มันก็มีคำแนะนำในการเคี้ยวออกมาเขาบอกว่าต้องรูดก้านมันทิ้งด้วยคืออย่าไปกินเพราะว่าไม่งั้นมันย่อยยากอะไรแบบนี้แต่คืออีกมุมนึงเนี่ยที่คนเขาเป็นห่วงก็คือกว่าจะผลักดันให้มัน
ม ค่ะ ถูกกฎหมายอืมอืม
ไม่ผิดกฎหมายเนี่ย มันก็ใช้เวลายาวนาน
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวมันจะกลับมากลายเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอีกหรือเปล่าเขาก็เป็นห่วงกันนะฮะ
ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะอย่างที่คุณหนูบอกเอาให้พอดี
แต่ที่แน่ๆตอนนี้ราคาขึ้น โลละ300ก่อนหน้านี้ตอนนี้เห็นว่า500บวกบวกแล้วนะฮะข้าง้ทางเนี่ยที่ผมขับมาตอนเช้าเนี่ยเห็นอยู่เหมือนกัน
โอ อืม คุณหนูก็ดูเป็น expert ในเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะคะ
พี่หาข้อมูลจาก Google ครับ
ดีมาก
จบนะ
จบค่ะมาดูกันต่อสำหรับเธอคนนี้นะคะคุณกระแตอาสยามไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรงานเพลงงานส่วนตัวชีวิตส่วนตัวนะคะทุกอย่างเป็นกระแสไปหมดล่าสุดออกเพลงช้าคุณผู้ชมเจอดราม่าอีกแล้ว
ฮะ
คือขนาดเธอบอกว่าเธอมาปล่อยเพลงช้าแล้วนะกับกระแสมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ค่ะชื่อเพลงว่าดูดพิษมาดูภาพกันคุณดูสิ
โน่ โอ้โห มันแซ่บเหมือนกันนะ
นี่ คือชาวเน็ตเขาบอกว่าต้องขนาดนี้เลยเหรอมันดูเปลืองเนื้อเปลืองตัวเกินไปไหมนี่คือถ้าใครได้ดูใน MV ก็จะมีท่าเต้นที่มันค่อนข้างจะเซ็กซี่แต่ถ้าเราดูว่ามันเป็นศิลปะคุณผู้ชมมันก็จะเป็นท่าเต้นที่เต้นยากแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ งานนี้พี่กระแตบอกว่าทุกอย่างเป็นเรื่องของงานแม้จะเป็นเพลงช้าแต่ก็ยังคงความเป็นกระแตอยู่ พร้อมบอกว่าชินแล้วโดนดราม่าแบบนี้มาตลอดแต่ยอมรับค่ะว่าเสียใจที่คนเหล่านั้นไม่ได้เสพผลงานของเจ้าตัวจริงๆแต่ไม่ว่าจะโดนดราม่าหรือคอมเมนต์ด้านลบแรงแค่ไหนเจ้าตัวยืนยันนะว่าไม่คิดฟ้องร้องแต่ใช้วิธีการลบหรือว่าบล็อกคอมเมนต์เอาคอมเมนต์ไหนที่เสียสุขภาพจิตก็บล็อกไปนะคะอีกทั้งประกาศชัดเดินหน้าทำงานต่อในสไตล์ที่เป็นตัวเองแรงกว่านี้จนกว่าจะเต้นไม่ไหวนะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องต้องถามกันว่าแล้วข่าวแบบเนี้ยกระทบไหมกับธุรกิจเครื่องสำอางเจ้าตัวบอกว่าไม่เลยแถมกระแสยังดีขึ้นอีกด้วยค่ะ
เปลืองตัวไปไหมต้องขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นเป็นความคิดเห็นที่ไม่ได้ผิดค่ะก็เป็นความคิดเห็นที่เขารู้สึกจริงๆซึ่งถ้าให้แต่ตอบ ก็แต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นงานหนูรู้สึกว่ามันไม่ได้เปลืองตัวอะไรถามว่าเสียใจไหมมันก็ทุกคนก็ต้องมีความรู้สึกแบบว่าเสียใจจังที่เขาไม่ได้รู้สึกเสพผลงานเราจริงๆแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าศิลปะมันเป็นโลกจินตนาการที่มันมองแล้วมันไม่เท่ากันอะค่ะจริงๆมีคำแรงกว่านั้นค่ะแต่ใช้วิธี delete ลบบล็อกค่ะใช่ไม่ฟ้องเวลาเห็นคอมเมนต์นะที่แบบคนด่าแต่หรืออะไรเอาจริงๆคือ หนูหัวเราะในความที่แบบว่า เขาไม่เข้าถึงเราจริงๆว่ะอย่างเงี้ยแล้วก็แบบขำกันอะไรอย่างงี้แล้วก็ปล่อยไป
แต่เห็นด้วยกับพี่กระแตนะคือเรื่องของศิลปะมุมมองแต่ละคนไม่เท่ากันจริงๆก็อย่าเอารสนิยมของเราไปตัดสินผลงานของใครเลยดีกว่าไม่ชอบก็อย่างที่บอกปล่อยผ่านไป
ฮะ บางครั้งอย่าเอาความไม่เข้าใจของตัวเราไปเขาเรียกว่าดูถูกเหยียดหยามคนอื่นหรือว่าแม้กระทั่งการพิมพ์คอมเมนต์แรงๆนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเขาฟ้องเดี๋ยวจะเจ็บตัวแต่ของคุณกระแตเขาก็บอกว่าเขาก็บล็อกเอาดีกว่า
ใช่ ค่ะ คือดูพี่กระแตเขารับได้อาจจะเจอมาเยอะแล้วเรารู้วิธีจัดการกับอารมณ์เหล่านั้นหรือว่าความรู้สึกที่ไม่ดีแต่ว่าถ้าบางคนเขาไม่เข้าใจแล้วจัดการไม่ได้อย่างที่เป็นข่าวเราก็เห็นกันอยู่มันอาจจะไม่ดีต่อสุขภาพจิตเท่าไหร่
ครับผม มาดูกันที่เรื่องราวเบาๆกันบ้างเมื่อกี้2 ข่าวหนักๆทั้งนั้นเลยนะฮะเรื่องราวของน้องวีวีโอเลตนั่นเองนะครับล่าสุดมีทริปไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนก็บอกว่ามีกฎของทริปเหมือนกันบัญญัติเอาไว้เลย
เปลี่ยนเรื่องค่ะ ค่ะ เขาไปเชียงรายคุณหนูไปเชียงราย
เอาไม่ใช่ทะเลนะขออภัยไปขึ้นเหนือเนาะ
ไปเชียงราย ใช่ค่ะ
งานนี้เนี่ยก็มีกฎบอกว่าห้ามพาแฟนไปนะครับเพราะว่าเพื่อนร่วมทริปนี่ก็มากถึง7ชีวิตแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอาแฟนไปอีกเนี่ยมันจะคูณ2ก็เป็น 14 คนไง
อ๋อนี่คือเห็นทั้งก้อยนัตตี้ดรีมคือทั้ง3คนก็งดแฟนเหมือนกันนะสิใช่ไหม
ใช่นะครับบางคนอาจจะมีแฟนมากกว่า1คนก็ได้ <laughs> คือเขาก็บอกว่าเนี่ยปกติมันก็จะมีทริปของเพื่อนเป็นทริปประจำปีอยู่แล้วนะครับถ้าจะพาแฟนไปขอเป็นทริปอื่นก็แล้วกันก็ต้องมีเวลาให้กับเพื่อนบ้างอะไรแบบนี้ส่วนที่หลายคนเขาชื่นชมว่าตั้งแต่มีความรักแล้วสวยขึ้นเนี่ยก็อาจจะจริงนะน้องวีบอกเพราะมีความสุขมาจากข้างใน
ไม่ใช่ไม่ได้ อืม ค่ะ โอ
สบายๆพอเวลามีความสุขแล้วก็ดูดีขึ้นนะฮะเป็นเรื่องปกติส่วนน้องก้าวเนี่ย
้
นักข่าวถามว่าหล่อขึ้นหรือเปล่าน้องวีบอกว่าก้าวเขาหล่อมาตลอดอยู่แล้ว
ไปเที่ยวกันมาไปเที่ยวเชียงรายเชียงใหม่มาค่ะ ก็สนุกมากๆเลยคือ พวกวีอ่ะอยากไปเที่ยวด้วยกันมานานแล้ว แล้วพอมีช่วงโควิดมามันทำให้แบบการเดินทางมันก็ไม่ง่ายและราบรื่นแบบปกติอะเนาะก็เลยอ่ะงั้นเราไปเที่ยวที่ไทยกันเพราะตอนแรกตั้งใจจะไปดูไบกันค่ะ ก็เลยเปลี่ยนมาเที่ยวในไทยละกันมันจะได้สะดวกทุกคนด้วยค่ะเป็นใช่ค่ะเป็นทริปแบบว่าเขาเรียกอะไรทริปสาวๆกันเองของเพื่อนๆด้วยกันเองค่ะ friends only ถ้าเกิดเอาแฟนไปกันก็คือแบบคนมันจะเยอะเกินไปค่ะ เพราะว่ากลุ่มเราประมาณ 7 คนมันก็ไม่น้อยแล้วนะคะ ถ้าต้องเอาแฟนไปอีกมันเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปแล้วมันขยับตัวลำบาก แล้วก็มันเป็นทริปประจำปีของพวกวีอะค่ะ ปกติพวกวีจะมีกันอยู่แล้วมีแบบก่อนหน้านี้ก็เคยไปญี่ปุ่น ไปตุรกีไปอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำอย่างเงี้ยกันเรื่อยๆอยู่แล้ว ก็เลยไปกัน 7 คนสบายๆ ถ้าแบบมีแฟนๆมาแบบแฟนมาด้วยค่อยเอาไว้ทริปอื่นละกันค่ะ
จัดการดีอยู่นะแยกทริปกันไปเลยแล้วแฟนก็ต้องเข้าใจด้วยเพราะว่าเป็นทริปประจำปีของกลุ่มเพื่อน
นี่ ใช่หรือไม่งั้นก็คือแฟนไม่ให้ไปเลยนะมีอยู่2 อย่าง
แบบนี้ ไม่ได้เขาไปกันมาทุกปีถ้าเราเป็นแฟนเขาอยู่ดีจะไม่ได้ไม่ได้
อ๋อเป็นธรรมเนียม นะฮะนี่ตอนแรก plan จะไปดูไบไง
ค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนเช้าดูไบเย็นปักกิ่งทำสวนกันก่อนนะครับช่วงนี้พักเบรกกันก่อนดีกว่านะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูอีกหนึ่งเรื่องที่ช็อกโซเชียลเหมือนกันสำหรับใครที่ติดตามคู่ของคุณมัดหมี่พิมพ์ดาวแล้วก็คุณสัวสุภชัยนะฮะล่าสุดมีการลดสถานะเกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าเขาก็แต่งงานกันมา
ค่ะ ค่ะ
อยู่กันมาเนี่ย
6 ปี
6 ปีนะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันครับ อยู่ด้วยกันในช่วงที่ 2 แล้วนะครับกับรายการ Pop News Daily ของเรานะฮะช่วงนี้อีกหนึ่งข่าวที่ทำเอาช็อกวงการเหมือนกันก็คือข่าวของคุณมัดหมี่พิมพ์ดาวแล้วก็คุณสัวสุภชัยนั่นเองนะครับแต่งงานกันมา
ค่ะ
6 ปีถ้าเกิดว่านับเวลาที่คบกันเนี่ยก็ประมาณ 7 ปีครึ่ง ปรากฏว่าล่าสุดมีการออกมาบอกว่าเนี่ยขอลดสถานะนะครับจากคู่สามีภรรยาเหลือความเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันนะครับ คืองานนี้หลาย ๆ คนก็งงว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ค่ะ
คือคุณมัดหมี่ก็บอกว่าไม่ได้มีการทะเลาะอะไรกันเลย หรือว่าโกรธกันก็ไม่มีนะครับ นักข่าวก็ถามว่าเรื่องลูกเนี่ยมีเกี่ยวไหม คือคุณมัดหมี่ก็บอกว่าไม่ใช่นะครับ กับพี่สัวเนี่ยยังคุยกันเป็นพี่น้องถามสารทุกข์สุขดิบกันอยู่ทุกวันนะครับ แต่ว่าโอกาสที่จะกลับมา return ใช้ชีวิตแบบสามีภรรยาเนี่ย <coughs> ขออภัยนะครับ มัน
ค่ะ
มา โอกาสที่จะ return เนี่ยก็คือคิดว่ามันคงเป็นเรื่องของอนาคตนะ ซึ่งในตอนนี้เขาบอกว่า happy กับสิ่งที่เป็นอยู่ แล้วก็ลดสถานะกันมาได้เนี่ยประมาณสัก 5 เดือนแล้วนะครับ นี่ไง
ก็เข้าใจนะหลายๆคนชีวิตคู่มันไม่ง่ายจริงๆคุณผู้ชมแต่สุดท้ายแล้วเราอย่าเพิ่งไปรู้สึกว่าถ้ามันไม่ใช่อย่าไปยื้อให้มันนาน
จริง
ให้มันแบบเจ็บกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปล่อยให้แต่ละฝั่งแยกย้ายกันไปมีความสุขดีกว่าใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยววันหนึ่งถ้ามันจะใช่มันก็วนกลับมาเจอกันเองเอ็มว่านะ
ครับก็
ก็ยังไงส่งกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะก็เชื่อว่าพี่มัดหมี่น่าจะสภาพจิตใจตอนนี้น่าจะโอเคแล้วแหละเพราะเขาก็ผ่านมา
ใช่
5-6 เดือนก็ออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะคอมเมนต์อะไรก็เบาๆใจเขาใจเรา
ครับ คือถ้าไม่รู้อะไรส่งกำลังใจให้กันไว้ก่อนดีกว่า
จริงๆก็ให้กับทั้งคู่เลยนะคะ
<laughs> นะ
มาตอนที่อีกหนึ่งบ้านดีกว่าคุณหนูบ้านนี้เขาบอกว่าคุณภรรยาเนี่ยไม่หวงถ้าแฟนคลับจะซูมดูภาพของคุณสามี
โอ
นี่เป็นครอบครั้วไปใครไปไม่ได้เลยนะคะก็คือพี่ลิเดียแล้วก็พี่แมทธิวเรารู้กันอยู่ว่าพี่แมทธิวเนี่ยเขาจะชอบมีคลิปที่แบบโอ้โหสุด entertain มาให้พวกเราได้เห็นกันนะคะที่ชอบสร้างความสุขด้วยการโชว์วิวใส่ชุดที่มันน้อยชิ้นเนี่ยไอคลิปเนี่ยที่เราซูมกันไปในกระจกเนี่ยเห็นไหม
ครับ นี่ไงล้างรถเนี่ยเป็นประเด็นเนี่ย
ล้างรถนะคะ <laughs> ก็สร้างความสร้างเสียงหัวเราะนะคะให้ครอบครัวรวมถึงแฟนๆด้วยที่ติดตามงานนี้พี่ลิเดียบอกว่าเรื่องปกติมากเป็นเรื่องปกติภายในบ้านนะคะซึ่งเธอเอง happy มากเลยค่ะที่มีคุณพ่อเนี่ยสาย entertain นะคะสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็สร้างเซอร์ไพรส์กับครอบครัวอยู่ตลอดและที่บอกเลยคือเธอไม่ห่วงนะถ้าสมมติแฟนๆจะซูมภาพที่โพสต์ลงโซเชียลค่ะ
ครับ
เขาจะมีอะไรอย่างนี้ตลอด <laughs> คือถ้าแบบตั้งแต่ที่คบกันมาเขาก็จะมีอะไรให้แบบเซอร์ไพรส์หรือต้องกรี๊ดตลอดเวลา จนแม่เดียชินแล้วที่จะแบบว่าเห็นเสื้อผ้าน้อยชิ้นของพี่แมทอะไรอย่างเงี้ย ถูกหรือว่าการกระโดดลงสระน้ำหน้าบ้านที่มีทั้งพ่อและแม่เดียโดยที่แบบ นั่นนะคะ <laughs> ก็เห็นเป็นเรื่องปกติไปแล้วอะไรเงี้ยเพราะพี่แมทก็เหมือนชอบสร้างเสียงหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบคิดมากอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะให้ทุกคนแบบขำๆเฮฮามีความสุขอะไรเงี้ยชอบแล้วก็ชอบแกล้งคนด้วยพี่แมทอะค่ะ
คือต้องบอกว่าเขาไม่ได้ entertain เฉพาะคุณลีเดียนะเขา entertain แม่ยายใช่ไหม
ใช่ ใช่ทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลิเดียก็คงชินกันไปแล้วพี่แมทเดียก็พี่แมทธิวดูเป็นคนอารมณ์ดีนะ
น่ารักจริงๆ จริง <laughs> ปกติเวลาทำพิธีกรนี่เขาก็จะมีมาดของเขาแต่เวลาอยู่บ้านก็จะเป็นอีกคนหนึ่งนะฮะส่วนเรื่องของการรับงานให้ลูกๆเนี่ยคุณลีเดียก็บอกว่ามีแอบรู้สึกผิดเหมือนกันเวลาที่เห็นลูกๆทำงานแล้วมีงอแงตามภาษาของเด็กก็เลยพยายามสอนแล้วก็ปลูกฝังลูกๆในเรื่องของการทำงานนะฮะดูสิแป๋วแหววกับน้องดีแลนนะ
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้เอ็นดูมาก
อันนี้เป็นสีอะไรอันนี้แดงสีส้ม
เขาก็สนุกนะคะแต่บางทีก็ตามภาษาเด็กก็มีงอแงบ้างเขาก็แบบว่าดีแลนอยากไปเล่นดีแลนไม่อยากทำงานแล้วซึ่งตัวเราที่เป็นแม่เราบางทีก็รู้สึกว่าทำไมเราถึงเอาลูกมาทำงานแล้วเราทำให้ลูกลำบากแบบนู่นนี่นั่นหรือเปล่าแต่เราก็ต้องอธิบายเขาเข้าใจว่าลูกอันนี้คืองานนะมันแบบ มันต้องตั้งใจทำคือจะงอแงได้บ้างพักได้แป๊บนึงแต่หนูต้องกลับมาทำใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมี feel รู้สึกผิดบ้างแต่ว่า ก็คือพยายามอธิบายให้ลูกเข้าใจว่าอันนี้มันคืออาชีพนะดีแลนโชคดีนะดีแลนดูรอบข้างของโลกว่าแบบบางคนไม่มีงานทำต้องเป็นยังไงแต่ดีแลนน่ะมีงานทำตั้งแต่เด็กๆเลยนะลูกเลยก็พยายามแบบสอนเขาแล้วก็สอนเขาให้เก็บเงินนะลูกอย่าเพิ่งแบบไปซื้อหมดนะ
เนาะผู้ใหญ่อย่างเรายังงองแงเลยบางทีเวลาต้องตื่นมาทำงานใช่ไหมคุณหนูเรายังแบบอุ้ยเช้าจัง
เฮ้ยไม่ต้องหันมาทางนี้พี่ไม่มีงอแงนี่คืองานที่พี่รักพี่บอกเลย
แหม เมื่อเช้าคุณพูดว่าอะไรตอนเดินเข้ามาที่ช่อง
พี่พูดแค่ว่าพี่ง่วงเพราะว่าพี่ไม่ได้กินกาแฟ
ค่ะ
นะ <laughs> เอาช่วงนี้พักกันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูเรื่องราวของคุณเต้กันตนาสักหน่อยมีข่าวลือว่าคุณเต้เนี่ยเขาทำศัลยกรรมหมดเงินไปเป็นล้าน
ไม่ใช่ล้าน9หลักเดี๋ยวเท่าไหร่ช่วงหน้า9หลัก
เหรอ เก้าหลักนี่หลักร้อยล้าน
เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามใน Pop News Daily ค่ะ
ฮะ
อยู่กันต่อช่วงสุดท้ายค่ะใน Pop News Daily นะคะช่วงนี้เดี๋ยวเราแวะทักทายแฟนๆใน
ฮะ
Facebook ของเราหน่อยละกันนะคะก็ทักทายด้วยใครที่ดูผ่านทาง PPTVHD36 บันเทิงนะคะก็ต้องขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจเลยหลายคนก็บอกว่าอ่ะเป็นวันศุกร์แล้วก็ยังไงเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวเราได้พักวันนี้ก็ฮึบอีกแป๊บหนึ่งนะคะ 4-5 โมงก็จะว่างละ
นี่ไงเมื่อวานเนี่ยข่าวแน่น
ใช
ไม่มีเวลาทัก่ทายมิตรรักแฟนรายการวันนี้ขอทักคุณพีสุรีนะฮะ
ค่ะ
มาทุกเช้าเลยจริงๆนะครับคุณสิริมาอันนี้คือที่เป็นอาจารย์ใช่ไหม
อาจารย์ปาดใช่
อาจารย์ที่จุฬานะครับบอกว่ายิ้มยิ้มทักทายและส่งความปรารถนาดีค่ะแล้วก็คุณอ้อยนะครับสวัสดีคุณพิธีกรนะครับทักทายทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนดูแลตัวเองกันให้ดีนะ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ติดตามให้ดีเลยเรามีวิธีการดูแลตัวเองมาฝากกันด้วยแต่ก่อนจะไปถึงเรื่องนะคะเรามาพูดถึงคุณเต้กันตนาดีกว่าเรื่องของการทำศัลยกรรมเอ็มเชื่อว่ายุคนี้เป็นเรื่องปกติแล้วนะถ้าใครทำสามารถบอกได้ตรงๆไหมคุณหนูว่าไหมความเห็น
ครับ หรือถ้าเขาไม่อยากบอกก็เป็นสิทธิ์ของเขาใช่ไหม
อันนี้ก็จริงเหมือนกันนะคะแล้วก็เรื่องของการดูแลตัวเองต้องเติมนิดเติมหน่อยเนี่ยพออายุเข้าเลข3เลข4มันต้องมีทำเป็นธรรมดา
นี่
และยิ่งคนในวงการด้วยนะคะแต่มาดูกันดีกว่าว่าพี่เต้กันตนา
พูดถึง
ทำเท่าไหร่
เรื่องของการเติมขอนิดนึงเมื่อกี้คุณบีมพลังใบ
ค่ะ
ของอูพลังโบ
<laughs>
<laughs>
แฮชแท็กอู๋พลังโบนะคะเดี๋ยวเติมหน้าผากนิดเติม
อูพลังโบ กามหน่อย
ต้าหน่อย <laughs> แบบนี้นะคะ แต่ตัวเลขปกติแล้วคุณหนูถ้าสมมติเราเข้าคลินิกก็จะเป็นหลักหมื่นมากหน่อยก็หลักแสน
ไม่ถึงพี่ไม่เคยใช้เกินหมื่นเลย
<laughs> แต่งานนี้คุณเต้กันตนานะคะ หมดไป 9 หลัก เรามานับซิว่า 9 หลักเนี่ยมันจำนวนเงินเท่าไหร่
นี่ทำศัลยกรรมหรือซื้อบ้านครับคุณเต้
นั่นน่ะสิล่าสุดเจ้าตัวก็ยืดอกนะคะ ยอมรับเลยแล้วก็ภูมิใจว่าหมดเงินไป100 ล้านไม่เกินจริงนะจ๊ะ เพราะส่วนตัวเป็นคนรักความสวยความงามอยู่แล้วค่ะ อีกทั้งตอนนี้ตัวเองอายุ 42 ปีแล้วก็อยากจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุด พร้อมยอมรับค่ะว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยได้ทุ่มเทการทำงานเต็มที่แล้ว ตอนนี้อยากโฟกัสเรื่องความรัก
เฮ้ย รูปนี้นี่ว้าวมาก
หลังโสดมานาน
เมื่อกี้ซิกแพคคือแบบ
พี่เขาทำซิกแพคด้วย
เอาเหรอ อ๋อเดี๋ยวนี้มันเขาเรียกว่าเย็บจากด้านในได้ใช่ไหม
นี่ ใช่เขาก็โพสต์ภาพให้เราได้เห็นกันเลย
โอ
ค่ะ ก็พอทำซิกแพคแล้วก็ต้องมีการควบคู่กันกับการออกกำลังกายนะ
้
เขาบอกว่าตอนนี้จะเปิดตัวละให้กับความรักมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้รักตัวเองมากแต่อยากจะทุ่มเทให้คนรอบๆตัวมากขึ้น สเปคค่ะ ขอเป็นคนง่ายๆ เข้าใจกันก็พอค่ะ
ตั้งแต่เด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเราก็ เป็นคนดูแลตัวเองเยอะแล้วประกอบกับตัวเองเป็นคนโตมาใน วงการบันเทิง เพราะฉะนั้นอยู่ใกล้ชิดกับแพทย์ <laughs> อยู่ใกล้ชิดกับดารา อยู่ใกล้ชิดกับแพทย์ แล้วก็ ชอบดูแลตัวเอง เป็นคนรักสวยรักงามอยู่แล้ว ที่พูดไปเนี่ยก็ไม่ได้เวอร์ไปหรอกรวมๆแล้วก็ หลายตังค์อยู่ครับหลายตังค์อยู่ อายุคือใครอายุมันก็ 42 แล้วมันก็เป็นไปได้ <laughs> แต่ว่า feedback ก็คือแบบบางคนก็บอกว่า บางคนบางสื่อก็บอกว่าใช้ตังค์เยอะ บางไม่ใช่บางสื่อบางคอมเมนต์ใช่บอกว่าใช้ตังค์เยอะ แบบเสียเงินเท่าไหร่ก็ต้องยอมนะหยามอย่าหยามนะเรื่องความสวยนี่ไม่ยอมใครเด็ดขาดนะอย่ามาหยามกัน
จ้าเนาะอย่าไปหยามกัน
นี่ไงก็เรื่องของความดูดีเนี่ยคุณเต้เขาก็ให้ความสำคัญ
ค่ะ
คือบางคนก็บอกว่าเรื่องสุขภาพต้องมาก่อนดูดีไม่ดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือไปเข้ายิมออกกำลังกายอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าคือบางคนก็บอกเงิน100
ใช่
ล้านนี่ทำอะไรได้เยอะแยะเลยนะ
แต่ก็
เรียกว่า จัดได้ทั้งบ้าน <laughs> จัดได้ทั้งรถ แต่บางคนก็บอกว่าช่วงนี้ไม่จัดหรอกบ้านหรือรถเนี่ยขอจัดกระดูกก่อน
อยู่ที่ความสุขของแต่ละบุคคลคุณหนู มันก็แกร็บไปหมดเลยนะเราสองคนเนี่ยตื่นเช้ามาคือแบบหักกันใหญ่เลย
ปวดหลัง บิดกันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลยใช่ไหมฮะเรื่องของการใส่ใจสุขภาพนี่มันก็เป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับใครที่ยังไม่มีคนดูแล
ค่ะ
เราต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดใช่ไหมน้องเอม
ใช่ค่ะ เอ็มก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากกันนะคะ
นี่ ครับ
จากทาง PP Shop นั่นเองค่ะ เอาใจแฟนๆ เชื่อว่าแฟนๆ ของ PPTV นะคะ ต้องใส่ใจสุขภาพแน่นอน ทุกวันค่ะเราต้องได้รับโปรตีนในปริมาณที่เพียงพอ อันนี้สำคัญมากนะคุณผู้ชม ซึ่งบางทีเราทำงานจนเราก็ไม่รู้ว่าอาหารที่เรากินเข้าไปในแต่ละวันเนี่ยเราได้รับโปรตีนเพียงพอหรือเปล่า ซึ่งโปรตีนจำเป็นนะคะ ต่อการเจริญเติบโต แล้วก็ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายค่ะ แล้วก็มีส่วนช่วยสร้างกล้ามเนื้อของเราด้วย
คือบางคนก็คิดว่าโปรตีนมันสำคัญสำหรับคนที่เล่นเวทเข้ายิมเล่นกล้ามหรือเปล่าแต่จริงๆไม่นะฮะทุกคนต้องการโปรตีนในปริมาณที่เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นเลี้ยวมานี่ครับโปรตีนจากพืชแอปฟาส
ไม่ใช่ ค่ะ
มีโปรตีนพืชคุณภาพหลากหลายชนิดเลยนะครับพร้อมกันนี้ก็มีสารอาหารที่มีประโยชน์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B รวม13ชนิดมีแคลเซียมด้วยนะครับไม่ผสมนมไม่มีกลูเตนไม่เติมน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลให้พลังงานเพียงแค่50กิโลแคลอรี่นะครับแล้วก็มีโปรตีน9กรัมด้วยกันวิธีกินง่ายมากๆนะครับชงในน้ำธรรมดาก็คืออุณหภูมิห้องหรือว่าจะเป็นน้ำเย็นก็ได้ทานง่ายรสชาติเป็นกลิ่นวานิลาหอมๆอร่อยมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสามารถปั่นเป็นสมูทตี้ได้ด้วยก็คือสามารถเอาไป
ค่ะ อืม
mix เป็นเมนูของหวานอื่นๆได้อีกนะฮะทำให้คุณไม่น่าเบื่อแล้วก็รู้สึกว่า มันอร่อยกินง่ายจริงๆที่สำคัญได้คุณค่าทางสารอาหารครบถ้วนด้วย
ค่ะ นี่เลยกล่องที่อยู่ด้านหน้าของเอมกับพี่อู๋เลยนะคะตัวนี้เลยแอป Fast นั่นเองนะคะเชื่อว่าหลายคนตอนนี้ใครสนใจสอบถามรายละเอียดได้เลยอย่างเราเองสองคนคุณอู๋เราทำงานทุกวันเนาะตื่นเช้าบางทีเราก็ไม่ได้ใส่ใจในตัวเองมากพอนะคะสามารถเสริมได้ค่ะกับการทานโปรตีนจากพืชนะคะเพื่อเสริมโปรตีนในแต่ละวันได้เลยอย่างที่บอกค่ะเราไม่ทราบเลยว่าวันหนึ่งเราจะกินไปมากพอหรือเปล่าบางวันมีเวลาน้อยทำงานทั้งวันอาจจะไม่มีเวลาใส่ใจตัวเองเท่าไหร่นะคะแนะนำเลยอาจจะชงทานระหว่างมื้อก็ได้หรือว่าก่อนออกไปทำงานหรือทานระหว่างขับรถก็ได้นะคะเพราะว่าทานง่ายสะดวกแล้วก็ถ้าใครเป็นมังสวิรัติก็สามารถทานได้เช่นกันผู้สูงอายุทานได้นะคะยังไงก็สามารถซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ทานได้เลยที่สำคัญค่ะเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพจากโรงพยาบาลและคลินิกในเครือ
ฮะ
BDMS ไว้ใจคุณภาพได้เลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมทานอาหารอื่นๆให้ครบ5หมู่แล้วก็หมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมอด้วยนะคะตัวนี้ด้านหน้าเอมค่ะแอป Fast ราคาเพียง990 บาทเท่านั้นค่ะ
เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อแต่ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราทานได้หรือเปล่าเราเหมาะสมหรือเปล่านะครับคุณสามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอของเราตอนนี้นะครับเพื่อไปสอบถามเขาจะมีผู้เชี่ยวชาญคอยตอบคำถามคุณอยู่นะครับ
ค่ะ
add ไลน์ได้เลย @pphealthshop แล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกสแกนได้นะครับหรือเข้าไป ดูในเว็บไซต์ www.ppshop.co.th Facebook IG ก็ชื่อเดียวกันนะครับ PP Health Shop ส่วนใน Shopee ใน JD Central แล้วก็ใน Line Shopping ก็มีขายเหมือนกัน
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆจาก PP Shop นั่นเองค่ะตอนนี้มาพูดถึงอาหารหน่อยดีกว่าคุณหนูเอ็มไปอ่านเจอมาแวะมาอัปเดตกันแต่ก่อนเราใช้คำว่าพิซซ่าเราใช้คำว่าทาโก้จนติดปากตอนนี้นะคะเขาบอกว่า
ครับ
Cambridge แล้วก็ Oxford Dictionaries ค่ะเขาเพิ่มเติมคำนี้ลงไปด้วยคำว่าผัดไทย
โอ้
นี่ก็คืออาหารประจำชาติเราคือฝรั่งมาต้องแบบผัดไทยผัดไทยตอนนี้คือบรรจุเรานะอยู่ใน CR2 เป็นคำศัพท์ที่คนทั่วโลกจะรู้จัก
อ๋อถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยถ้าผัดไทยเนี่ยเมนูนี้เวลาเขียนให้ชาวต่างชาติเนี่ยมันจะเขียนว่าอะไรนะ
ค่ะ
fried noodle
ใช่
shrimp อะไรสักอย่างใช่ไหมล่ะ
ตอนนี้ทั่วโลกจะรู้แล้ว
คือตอนนี้สามารถเขียนว่าผัดไทยได้เลย
ผัดไทยตรงตัวเลย
รอวันหนึ่งให้ปาปายาป๊อกป๊อก
ส้มตำ
ส้มตำของเราถูกบัญญัติเป็นศัพท์เฉพาะเหมือนกัน
เอ็มว่าต้องมีส้มตำกับต้มยำกุ้ง
เย่
มาแน่นอน
ก็ถือว่าเขาเรียกว่าแมสมากยิ่งขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้
ใช่ ค่ะ
อ้าวมาช่วงนี้ไปเที่ยวกันไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้ปัญหาก็คือดูรายการท่องเที่ยวมันอาจจะทำให้เรารู้สึกมีความฟินมากยิ่งขึ้นก็ได้นะครับรายการนี้เลย
ค่ะ
Tasty Journey วัฒนธรรมยั่วน้ำลายนะฮะคุณการ์ตูนณัฐนันท์นะครับสำรวจเส้นทางแห่งอาหารในมหานครแห่งอาหารรสเลิศเมืองหลวงแห่งเมนูหมูหมูวิกินของแพงนะเนี่ย
ว้าว
กรุงโคเปนเฮเกนนะครับประเทศเดนมาร์กนั่นเองพร้อมสำรวจของหวานของกินเล่นเพียบท่ามกลางความหนาวเย็นของเดือนมกราคมดูแล้วก็อยากจะไปต่างประเทศเหมือนกันนะนี่ไปเดนมาร์กเลยนะ
ตอนนี้ อยากกินข้าวก่อนเลยอยากกินหมูก่อนเลยตอนนี้ตอนดูนะคะ
โอ้พุ่งเข้าไปไม่สนใจปลาเลยนะฮะคนไทยของเราอั้นหมูมานาน
โอ้ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นติดตามกันด้วยนะครับรายการ Tasty Journey วัฒนธรรมยั่วน้ำลายนะครับวันเสาร์นี้และ 5 กุมภาพันธ์เวลาเที่ยง 15 นาทีที่นี่ทาง PPTV HD หมายเลข 36 ของเรา
โอ้ทำร้ายกันมากเลยเช้าๆแบบนี้นะคะยังไงฝากติดตามด้วย Tasty Journey ค่ะ
หิวขนาดนี้โอ้โห ยั่วกันสุดๆเลยเดี๋ยวขอสั่ง Grab Food หน่อยดีกว่า
ไปเถอะพวกเรา
จบรายการของเรา ส่วนวันนี้เราสองคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ